ถ้าคิดจะทำอะไรอยากจะเข้าไปคุยกับใครเนี่ยต้องตัดสินใจภายใน3วิโอ้มึงไปโต๊ะนั้นมึงไม่กลับมาเลยเนาะมึงมากับกูได้แท้แต่พอเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะวัดใจแล้วว่าเฮ้ยมันสวยจริงหรือเปล่าวะ สวัสดีครับผมโอมนะฮะวันก่อนนะครับผมโพสต์ลงไปใน IG นะครับว่าช่วงนี้ผมทำคอนเทนต์เล่าเรื่องเนี่ยใครอยากฟังเรื่องอะไรกันบ้างหรือเปล่าซึ่งมันก็มีเพื่อนๆนะครับตอบมา2คนเลยนะครับว่าอยากฟังว่าแบบใครจีบใครกันแน่พี่ฝ้ายจีบพี่โอมหรือพี่โอมจีบพี่ฝ้ายแล้วก็เรื่องความรักค่าอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องที่ผมได้เจอกับฝ้ายครั้งแรกเลยนะฮะวันนั้นนะครับเป็นวันที่เพื่อนผมไอ้ปักนะครับก็โทรว่าเฮ้ยโอมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปเที่ยวบิ๊กบาร์ที่ข้าวสารนะเว้ยมึงมากูไหมเพื่อนๆในออฟฟิศกูน่ะมากันเต็มเลยมึงมาด้วยดิซึ่งผมก็เลยแบบ เพิ่งมาจากต่างจังหวัดแต่ก็ไม่มีอะไรทำไหมอ่ะกูไปก็ไปซึ่งพอไปถึงเนี่ยผมก็เจอฝ้ายที่นั่นนะครับเจอกันที่ร้านเหล้านะฮะ แล้วก็ฝ้ายเนี่ยเขาก็มากับเพื่อนอีก3คนนะครับก็เป็นเพื่อนแก๊งเขาแหละผมเห็นจากไกลๆแล้วฝ้ายเนี่ยเขาก็เป็นขาแดนนะครับเต้นอยู่ที่โต๊ะเต้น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 ใส่ชุดเดรสสวยเลยผมก็เลยเฮ้ยคนนี้แม่งน่ารักว่ะซึ่งไอ้เพื่อนในปาร์คเนี่ยมันมีผู้หญิงอยู่แล้วผมก็เลยบอกเฮ้ยเธอช่วยไปขอเบอร์ผู้หญิงคนนั้นหน่อยได้ไหมไปลองคุยกันก่อน ซึ่งพอผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเปิดแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมยึดกฎ3วินะผมเคยไปอ่านมาว่าถ้าคิดจะทำอะไรอยากจะเข้าไปคุยกับใครเนี่ยต้องตัดสินใจภายใน3วิ ถ้าเกิน3วิเนี่ยมันจะเกิดคำถามขึ้นมาในจิตใจตัวเองคือจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะมีแฟนแล้วนะผู้หญิงคนนั้นเขาอาจจะมากับคนอื่นหรือเปล่าเขาไม่อยากจะคุยกับเราไหมซึ่งมันจะเกิดคำถามที่ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปผมใช้กฎ3วินะครับไม่ต้องคิดอะไรเข้าไปเลยแล้วก็ไปคุยกับฝ้ายนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ขอชนแก้วหน่อยได้ไหมครับตอนนั้นเนี่ยเพื่อนฝ้ายที่มากันอีก3คนเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าผมกับฝ้ายเนี่ยน่าจะรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่ามาทักกันซึ่งโต๊ะผมกับโต๊ะฝ้ายเนี่ยไม่ได้ติดกันนะก็มีความห่างประมาณนึงจนเพื่อนผมเนี่ยแซวว่าแบบโอ้มึงไปโต๊ะนั้นมึงไม่กลับมาเลยเนาะมึงมากับกูได้แท้ซึ่งผมก็อยู่โต๊ะฝ้ายนานมากครับจนใกล้จะปิดร้านเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจังหวะวัดใจเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเจอกันในที่มืดๆเนี่ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยสวยเว้ยแต่พอเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะวัดใจแล้วว่าเฮ้ย มันสวยจริงหรือเปล่าวะแต่พอเปิดไฟมาแล้วเนี่ยก็แบบ ฝ้ายก็น่ารักจริงนี่หว่าโอเคคิดว่าจะจีบคนนี้แหละก็เลยขอ Facebook ส่วนตัวไปนะครับพอขอไปแล้วเนี่ยก็ลองไป search ดูว่าแบบ มีผัวหรือยังวะชวนคุยไปเรื่อยๆนะครับออกมากินข้าวกันนะซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยฝ้ายก็แปลกเหมือนกันนะฝ้ายชอบพูดถึงแฟนเก่าให้ผมฟังนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมต้องพูดถึงแฟนเก่าจนผมเนี่ยคิดในใจว่ามึงยังไม่ลืมแฟนเก่าวะเนี่ยแล้วมึงมาคุยกับกูทำไมวะแต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ไม่ลืมนะแต่ เหมือนกับบางทีคนที่เจอกันแล้วไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอ่ะเหมือนฝ้ายเขาก็เลยคิดว่ากูพูดเรื่องแฟนเก่าแล้วกัน แต่ไม่ได้คิดว่าผมจะรู้สึกไม่ดีนะแล้วด้วยความที่ฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่ friendly มากนะผมก็คิดในใจว่าแบบมึง friendly กับกูอย่างนี้เนี่ยมึง friendly กับคนอื่นด้วยป่าวะผม ก็เลยแบบไม่แน่ใจนะว่าแบบเขามีใจให้ผมหรือเปล่าซึ่งผมเนี่ยก็เคยพูดไปว่าแบบเอ้ยเรื่องรักๆเนี่ยเราไม่เคยมาเล่นนะเราไม่ชอบเล่นกับความรักซึ่งฝ้ายก็บอกฝ้ายก็ไม่ชอบเล่นเหมือนกันพอนางพูดมาแบบนั้นนะครับผมก็รู้แล้วว่านางเนี่ยน่าจะต้องเอาจริงและผมก็เอาจริงด้วยนะครับก็เลยปฏิบัติการจีบแบบเต็มสูบเลยนะฮะแล้วไอ้ที่เรื่องตลกเนี่ยมันก็มีนะครับคือตอนที่ผมจีบฝ้ายเนี่ยผมเข้าใจว่าผู้ชายแม่งต้องเปย์หนักๆเปย์เยอะๆผมก็เลยพานางเนี่ยไปกินของดีๆตลอดเลยนะครับตอนเช้าเนี่ยพาไปกินชาบูเซ็นทรัลเวิลด์ตอนคืนพาไปนั่งเล่นแถวตอกสารพาไปกินอาหารในร้านเหล้าซึ่ง ผมทำอย่างเงี้ยแทบทุกวันเลยนะจนกลายว่าแค่เวลาประมาณ 4-5 วันน่ะผมหมดเกือบ 5,000 น่ะคือนี่ไม่ได้รวมซื้อของให้นะแค่ เลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเท่านั้นเองจนผมรู้สึกว่าแบบโอ้โหกูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไอ้ 5,000 ภายใน5วันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนี่กูจนกูกรอบตายแน่เลยผมก็เลยไปพูดกับฝ้ายตรงๆว่าเอ้ยเธอเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรากินอะไรกันง่ายๆบ้างได้ไหมไปกินแบบร้านข้างทางอะไรเงี้ยนะได้ไหม ซึ่งฝ้ายเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมคิดเองทั้งนั้นเลยนะว่าแบบฝ้ายมันดูเป็นคุณหนูกูต้องเลี้ยงอะไรดีๆตลอดเวลาพาไปเดินห้างดีๆตลอดเวลาซึ่งกลายว่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่กินอะไรถูกๆกันนะครับมื้อละแบบ70 บาท80 บาทก็กลายว่ามันก็ผิดจากที่ผมคิดไปเหมือนกันนะคือถ้าผมยังจะพยายามทำตัวเป็นป๋าเปย์ค่าข้าวเลี้ยงข้าวตลอดเวลาซื้อของให้ตลอดเนี่ยผมจนกรอบตายพอดีนะครับผมแต่คือผมก็รู้สึกว่าแบบเราเป็นยังไงเราเป็นคนที่แบบไม่ได้ร่ำรวยเลยขนาดนั้น เราแค่พอมีพอกินเนี่ยเราก็พูดกับนางไปตรงๆดีกว่าซึ่งตอนที่พูดเนี่ยก็แอบเสียวเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยนางจะรับได้วะ แม่งดูเหมือนเป็นผู้ชายไม่เปย์เลยว่ะเป็นไม่ป๋าเลยอะไรเงี้ยซึ่งกลายว่าก็ยังโชคดีนะครับที่นางรับได้นะครับผมลองคุยมาเรื่อยๆนะครับซึ่งวันที่ผมเจอกันครั้งแรกเนี่ย คือวันที่2กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มาคบกันจริงๆเนี่ยก็ประมาณ8มีนานะครับก็ไม่นานนะประมาณสัก2อาทิตย์กว่าๆก็คบกันแล้วนะครับแต่ก็อย่างว่านะคนที่มันเข้ากันได้แล้วก็คนที่นิสัยคล้ายๆกันเนี่ยคุยกันรู้เรื่องเนี่ยมันไม่ต้องใช้เวลานานหรอกแล้วอายุตอนนั้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้วนะครับก็20กว่าแล้ว25 26แล้วมันก็เลยมันไม่ต้องคิดนานอ่ะ คิดนานเสียเวลานะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็ง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะขอเสริมเรื่องที่ผมประทับใจฝ้ายเพิ่มมาอีกสักเรื่องแล้วกันนะวันนั้นนะครับเป็นวันที่ผมเนี่ยจะไปอัดรูปแถวลาดพร้าวนะครับผมก็ขับรถไปจอดไอ้ตรงร้านเนี่ยมันจะมีไม้กั้นตรงป้อมยามนะครับว่าไม่ให้คนออกซึ่งถ้าจะออกเนี่ยมันจะต้องเอาบัตรไปแลกแต่วันนั้นเนี่ยผมเอารูปไปอัดแล้วก็มันจะได้จอดฟรีประมาณ 2-3 ชั่วโมงมาแล้วผมคิดว่าจังหวะนี้เนี่ยเอาเวลาไปดูหนังดีกว่า แล้วพอไปดูหนังกลับมาเสร็จการว่าไอ้ร้านอัดรูปมันนั้นนะแม่งปิดแล้วผมก็เอารถออกมาไม่ได้ซึ่งเอาจริงๆอ่ะในใบเนี่ยมันเขียนว่ามาเอารถได้ถึงก่อน 4 ทุ่มแต่ผมไปถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งร้านแม่งก็ปิดแล้วอ่ะอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ลูกค้าไม่มีหรือว่าฝนตกอะไรก็ตามอ่ะแต่ผมก็งงว่าอ้าวแล้วงี้กูมาช้านี่กูรถออกไม่ได้เลยเหรอแล้วถ้าผมจะมาเอาอีกครั้งหนึ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมต้องเสียค่าจอดรถประมาณ500เลยนะแล้วมันไม่ใช่แค่ ค่าจอดแต่มันเสียเวลาผมด้วยผมต้องแบบโอ้โหนั่งรถตู้มาอีกก็เสียเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีว่าจะไปตะโกนเรียกใครแม่งก็ไม่มีใครอยู่เลยอะพนักงานมันเหมือนกับกันหมดแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็แย่เลยนะครับเพราะฝนมันตกด้วยผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่อยากให้ผู้หญิงตกอยู่ในสถานการณ์แย่ๆหรือเปล่าวะแบบกูกำลังจีบมึงอยู่กูต้องสร้างความประทับใจไงไม่ใช่มาแบบให้มึงมาลำบากกูอะไรเงี้ยสุดท้ายเนี่ยไอ้ปุ่มที่จะคอยปิดเปิดไอ้คานเนี่ยมันอยู่ที่ ห้องป้อมยามไงเราก็รู้แล้วว่ามันต้องกดปุ่มไหนแต่คราวนี้ซึ่งไอ้ตรงหน้าต่างเนี่ยมันก็เปิดอยู่เล็กๆแล้วเราเนี่ยเอามือยื่นไปไม่ถึง ฝ้ายเนี่ยเขาก็มีไหวพริบนะเขาก็ไปหยิบไม้แขวนเสื้อของยามทุบเข้าไปตรงปุ่มที่กดเปิดไม้คานแล้วพอฝ้ายเปิดได้เนี่ยผมก็เลยขับรถออกมานะครับผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะเฮียแล้วถ้าเขาเช็คจากกล้องวงจรปิดนี่กูจะโดนหรือเปล่าแต่เอาจริงๆนะ มันเหมือนก็มันก็คือรถเราอะแล้วเราก็มาตรงเวลาด้วยผมว่าร้านผิดด้วยซ้ำที่บอกว่าให้มาก่อน 4 ทุ่มแต่พอผมมา 3 ทุ่มครึ่งแม่งไม่อยู่กันหมดแล้วซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยผมก็ประทับใจฝ้ายมากนะเพราะว่าตอนที่ยังไม่รู้จักฝ้ายดีเนี่ย ลุคนางเนี่ยจะเหมือนแนวคุณหนูคุณหนูสาวหวานๆไม่น่าจะลำบากได้อะไรเงี้ยแต่กลับกลายว่านางเนี่ยก็ถึงกับลงไปตากฝนไปช่วยพยายามกดปุ่มไม้ค้านให้มันขึ้นมาได้แล้วก็สุกนางก็มีไหวพริบแล้วก็ ลุยๆไปด้วยกันได้นะครับผมเรื่องที่ผมได้เจอฝ้ายและขอฝ้ายเป็นแฟนเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับและเพื่อนๆที่ฟังเรื่องราวของผมแล้วเนี่ยคิดว่าคู่ของตัวเองเนี่ยมีเรื่องราวประมาณไหนบ้างประทับใจในเรื่องไหนบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับผมและคราวหน้านะครับผมจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ